เอาละครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKaoKung Kub นะผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะผมก็มาอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 6 นั่นเองนะผมนะเย้ ซึ่งตอนนี้นะผมนะผม พร้อมที่จะไปขุดเพชรที่เราเจอกันทั้งหมด แล้วนะผมนะก็จะนำเป็น Efficiency 4 Fortune 3 ไปที่เราเพิ่งได้มาเมื่อคลิปที่แล้วนะผมนะ เจ้าอะไรวะรองเท้าเหล็กใช่ ใส่ไป ซึ่งตอนนี้ข้างนอกมืดอยู่เพราะงั้นเรานอนกันดีกว่า ก็จากที่ผมได้อ่านเมนดู จากคลิปที่ไปนรกนะผมนะเห็น หลายคนก็บอกว่า อยากให้เปิดก็ได้ครับผมก็เดี๋ยว part หน้าเราน่าจะได้ไปนรกกันนะเพื่อที่จะไปตามหา fortress เราคงจะมี กรอบเพชรใช้กันแล้วแหละ ผมไม่ต้องกลัวอะไรมากแล้วคิดว่าแค่มีกรอบเพชรแล้วก็น่าจะพร้อมไปหา fortress แล้วนะผมนะ ตอนนี้เราจะไปที่ ไหนดี ที่เราเคยไปดีกว่านะก็จะถือโล่ไว้แล้วกันนะ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะ มีเลเวลอยู่36นะถ้าตายก็จะได้พอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ผมไปขุดฐานในแถวนู้นมาก็เจอเพชร แล้วนะผมนะก็ วันนี้เราจะมาเน้นลงเหมืองและเน้นหาเพชรกันดีกว่าเนาะ เพราะว่า คือผมไม่รู้นะผมนะว่าคลิปนี้เราจะได้ option enchant เกราะที่เราต้องการหรือเปล่านะแต่คิดว่าที่แน่ๆอย่างน้อยคงจะได้ดาบ เพชร sharpness 3ไม่ก็4นี่แหละ นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ สำคัญน่าดูนะ ก็เดี๋ยวจะลงไปเลยแล้วกันเนาะ ยา ไม่ได้ครับดาบมาไอ้ยา ชิหายแล้วอ่ะ เรา มีที่ขุด What LG ครับผม ฟิว ไม่ยากเท่าไหร่ เหล็กมาแล้วเก็บเหล็กด้วยแล้วกัน มีเพชรนะ แล้วมีลาพิสลาซิลี่นะก็ อ่ะตรงนั้นมีเพชรแน่ๆละเดี๋ยวไปขุดข้างหน้านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะแต่ตอนนี้ขอ ลาพิสหน่อยแล้วกันนะ ลงมาตรงนี้ฟูถ้าจะไม่ผิดหันหลังไปก็จะเจอเพชรในทันที ไม่ล่ะ ตรงนี้นะผมนะมีอยู่ทั้งหมด5เม็ดหรอ อยู่ทั้งหมด5เม็ด ทุกคนคิดว่าได้เท่าไหร่ครับใน5เม็ดนี้ก็1 2 3 4 5 เก็บ อู้ได้8ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับผมนะ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ เป็น spawner นะ ในคลิปนี้ผมคิดว่าเราสามารถหาไอ้นี่ได้นะ มีเกราะเพชรตัวได้นะ มาดูตรงนี้หน่อยการ เด็กไม่รู้มาตรงนี้ ก็ลงล่างไม่น่ามีอะไรมากนะ เป็นมันมีนี่นะ ไม่รู้นะว่าเสียงเกมเบาไปหรือเปล่าเมื่อกี้มองหน้าไม่รู้ จะไม่ผิด แต่ว่านี่ ล็อก เคลียร์ขวากหนามก่อน อุปสรรค นี่คืออุปสรรค เดี๋ยวเอาขุดบล็อกต่อตัวนะฮะ ไม่รู้นะว่า part ที่จะตายแล้วหรอถ้าตายก็โหเสียดายอยู่พอสมควรเลยนะ บ้าบอดาบแตก ไม่ได้ทำสำหรับโอ้ creeper skeleton ยิงตกนี่ร้องเลยนะ ร้องนะฮะรออะไร คือจะจับใส่ชึบชึบ คุ้มค่าได้มาเม็ดเดียวสุดยอดเลย ฝ่ายก็ไม่ได้มาเพราะงั้นเราจะไม่เสี่ยงสู้กับ monster นะเราจะวิ่งปัก torch ไปยี่แล้วกัน มันมืดจังวะ วิ่งมาเจออะไรวะเนี่ย ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า เดี๋ยวเรามีฐานอยู่แล้วครับท็อตได้เมื่อมันหมด ฐานมีไม้นะฮะพกมา20ชื่อใจตรงนี้อีกก็ เอาให้มันระเบิดไปเลยดีกว่า creeper เพราะมันระเบิดไม้ทะลุโล่นะฮะ ที่ตรงนี้ก็เพชรนะผมนะข้างหน้านั้นก็เพชรอีกนะครับผมนะจำได้ ตรงนี้ก็มีเพชรนะฮะโอ้โหมีอย่างเยอะ สุดยอดเม็ดเดียวอีกแล้วกูเจอ บล็อกหนึ่งมันต้องได้เม็ดเดียวตลอดเลยหรือไงวะ ข้างหน้าก็เพชรแล้วว้าว เวอร์ชันใหม่บอกตามตรงนะเพชรหาโคตรง่าย สุดยอดใจคอ เจอบล็อกจะให้กูเป็นเด็กตลอดเลยหรือไงวะ ฟอร์จูน3เกมเนี่ย โอเคโอเค ปึ๊บ โอ้ตรงนี้เยอะเยอะนะ ที่สี่แม่มันช่างชื่นใจดีจริงๆ คิดว่าจะหลบลอดสายตาไม่ได้อย่างนั้นหรือ นี่ใจคอพูดจริงๆนะเนี่ยใจคอไม่ได้ให้กู บล็อกตอบเม็ดหรือไงวะ เออยังดีหน่อย แล้วก็ได้มาสองเออ เออ เออ กูจะไม่ได้ตามติดชีวิตมาเลย นี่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  โอ้ยแมงมุม อ๊อก ไม่รู้แต่กันทางแป๊บ โอ้ยไม่ได้พกดาบมามันลำบาก 55 เมตรครับ เอาไงดีกูขึ้นไปคราฟดาบก่อนดีไหม รู้สึกว่าโอ้ว้าวขึ้นไปทำอะไรด้านบนนั่นน่ะ ระเบิดระเบิดระเบิด แต่มีกรอบเพชรแล้วก็คิดว่าไม่น่าได้ใช้โล่แล้วนะครับ เพชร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 เสียงตัวอะไรร้องเยอะแยะเลยวะ มีสิทธิ์ได้ถึงชุดอยู่เนี่ยโอ้โห โอเคนะผมเมื่อเราขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะผมนะสิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือ การทำ อุปกรณ์แล้วยังไงล่ะ ตอนนี้นะผมนะดูเกราะ Protection 3น่าสนใจดีนะผมนะดาบก็ Fire Aspect 2ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ขอเกราะก่อนแล้วกันนะตัว3ดาบสมัย4สำหรับผมก็โอเคแต่ไม่ได้อะไรขนาดนั้น กางเกงมา เอ้ย Blast Protection IV โอ้เอามาทำไมวะทำไมไม่ให้ Protection IV วะอันนี้ยิ่งหนักเลย โอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้ กางเกงถือว่าได้อยู่นะครับกันระเบิด ถือว่าได้อยู่ ต่อไปนี่สิ พอจุดสามเนี่ยไม่อยากได้แล้วอะ ดูดวงตอนนี้หน่อยนะฮะ แล้วใน3ว่าโอเคนะครับผม ทำไมมึง damage 7เท่าเดิมวะ ก็ถือว่าได้แค่นี้ก็แล้วกันนะ ปึ๊บโอเคมา ตอนนี้ผมพร้อมที่จะลงไปอีกรอบแล้วนะ อยากมีอะไรแล้วได้กรอบทั้งตัวแล้วนะผมนะเดี๋ยว ลงไปอีกสักรอบหนึ่งดีกว่านะผมนะ เย้เจอกัน เอาจริงนะผมก็อยากได้ Fire Aspect เหมือนกันนะผมนะแต่คือกูกลัวว่ากูได้ Fire Aspect แบบ เฉยๆเปล่าๆธรรมดา คือแต่ว่าอย่างนั้นมันก็โอเคแหละแต่คือผมอยากได้ Sharpness อู้เห็นไหม2จุดด้านล่างที่ไม่ใช่ไอ้เขียวๆ2ตัวนี้ ล้อผมเล่นแน่ๆ ดาบกูแรงโคตรๆเลย ลาพิสเยอะมากเลยนะ ตรงนี้กันหน่อยดีกว่า ก็มีซอมบี้ แค่นี้ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค ปุ๊บป๊อปปิ้ม เย้ เพชรที่เก็บเอาไว้ให้เยอะๆเลยนะผมนะผมคิดว่าน่าจะได้ใช้ในอนาคต แน่แน่ แน่แน่ไม่ต้องห่วงหรอก เบอร์ใหม่ครับเพชรโคตรง่าย แต่ทุกคนจำไอ้คลิปที่แล้วได้ไหมที่ผมไปขุดหา obsidian อันนั้นจำไม่ได้จริงๆว่าขึ้นมาจากตรงไหนนะ ถ้าตรงนั้นมันยังมีเพชรอยู่นะ ที่อยู่หลายที่เลยเว้ย เดี๋ยวขอตัวตามหาคู่กันนะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะครับผมนะเจอกัน เฮ้ย ผ่านหัวกูไม่ได้ยังไงกัน ปัดไม่โดนไม่ใช่หรอ เฮ้ย ไปดอนไม้ชาร์ปทุกคน คุณไม่เกี่ยว ไปกันละ ขอเลยละกัน อู้ วะ เชิญไม้ชาร์ปทุกคน เจอเฉยเลยเลยว่ามาหาเพชรอยู่ดี เพชรอย่างนี้กูอยู่คนละเส้นทางเลย ถ้ายังจำได้นะไอ้ทางที่เป็นบ่อลาวา อันนั้นคือเจอเพชรเยอะมากเลยนะ คือไม่ต้องถามครับว่าทำไมถึงวิ่งมาจากทางนี้ ใช่ครับ กูขุดขึ้นมาครับ กูหาทางขึ้นไม่เจอครับ โอ้ย เวลาเขาไปเก็บแล้ว เก็บเลยก่อน เฮ้ย สุดยอดเลย เพชรรวมๆที่เราได้มานะผมนะในวันนี้ก็คือ2ชุดกับอีก1อันเลยนะ ไม่ใช่น้อยนะผมนะ เยอะมากเลยนะฮะ ถ้าเราเอาไปอัดบล็อกนี่ 4บล็อก บล็อกเลยนะฮะ ได้แล้วมาดู Vibration เลข3โอเค เดี๋ยวเรามา enchant ของสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปเลยดีกว่านะ ลวกหวาน เย้เย้ 20อัน มา enchant ขวานเลยก็ได้ ไม่เอาพวกนี้กันดีกว่า วิ่ง นี่สีเฉยเลย ฟอร์จูน3ฟอร์จูน เบรก3กับ ใช่ <coughs> มา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้เจอกันแล้วเจอกัน